คอลเลนครับ
ตามคำเรียกร้องทุกคนทุกคนบอกว่าอยากเจอคาเรนอีก แล้วคาเรนก็บอกว่าคลิปที่แล้วที่เรา interview อ่ะไม่ได้มีแค่นั้น อยากจะให้คนรู้จักคนเกาหลี ผู้ชายเกาหลีหรือคาเรนมากขึ้น ต้องกอดก่อน
อืม <laughs> ต้องกดเหรอ
ต้องกอดก่อน
เชียงเชียงใช่ไหม
จริงหรือไม่คนเกาหลี
ไม่จริง
ไม่ <laughs> จริงหรือไม่คนเกาหลีตัวหอมมาก
ปกติเขาเล่นอาบน้ำปกติเดือนละครั้งเดียวหรือสองครั้งอ๋อแล้วก็เวลาเขาเล่นอาบน้ำล่าสุดประมาณสองอาทิตย์ก่อนหอมไหม
ไหนไหนลองมาดู
อ่าปกติอาบน้ำทุกวันนะ
แล้วแล้วจริงไหมที่แบบคนเกาหลีเขาบอกว่า
อ๋อ
มันจะมี ดี เอ็น เอ หรือยีนอะไรที่จะไม่มีกลิ่นตัวเลย ไม่มีกลิ่นเต่า
ไม่รู้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารู้จาก newspaper
อืม
อ๋อบอกว่าอย่างนี้
จริงไม่จริง คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ จริงหรือไม่คนเกาหลีไม่ซักเสื้อ
สะอาดเสื้อแต่ว่าไม่บ่อย
คือเฉียงอ่ะยืมเสื้อคาเรนบ่อย แล้วคาเรนบอกไม่ต้องซัก เฉียงก็เลยเอา <laughs> ไม่กล้าซักแต่เฉียงก็ใส่ไปหลายรอบแล้วเอามาคืน อันเนี้ย <laughs> เหม็นมากเลยใส่ประมาณสิบครั้งแล้ว แต่คาเรนบอกไม่ต้องซักก็เลยเออไม่ซักเอามาคืน
ไม่เหม็นนะ
ถ้าไม่ซักแล้วทำยังไง
โอเค for example นี้เสื้อนี้ใช่ไหมถ้าสะอาดสามครั้งเปลี่ยนสไตล์
อืม
อย่างนี้
ก็คือ
อ๋อ
เสื้อแฟชั่นนะมันจะทรงมันไม่สวยแล้ว
อ๋อไม่สวยสะอาดเสื้อน้อยน้อยไม่บ่อยอ๋อต้องทิ้งน้ำพูดอะไรอ่ะอ่าภาษาไทย
คือคาเรนอ่ะบอกว่าจะซักเสื้ออย่าซักด้วยน้ำอุ่นให้ตั้งเครื่องอ่ะซักด้วยน้ำเย็น แล้วก็ถ้ามีโหมด hand wash อ่ะให้ใช้โหมดนั้น เพราะว่าเสื้อจะไม่เสียทรง
มีสเปรย์ชื่อ Febreze
อืมคนเกาหลีจะใช้สเปรย์ฆ่าฆ่าเชื้อ
ใช่ไหม อ๋อใช่ อ๋อ มีสเปรย์ Febreze ชิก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 อย่างนี้อ๋อแบคทีเรียเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
อืม อืม
อ๋อจริงๆเหมือนซักเสื้อ same same.
อืม อืม